สวัสดีครับ วันนี้ช่องนำอะไรนะครับ วันนี้นะครับมาเปิดลุ้นนะครับ จะเป็นรุ่นรวยทันใจอีกแล้วนะครับ ก็ติดใจนะครับความสวยวันนั้นนะฮะก็เลยต้องหามาเพิ่มเลยนะฮะ โอ้โหวันนี้ได้มาอีก8ลุ้น สุดท้ายแล้วนะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นพระสวย มา8ลุ้นเนี่ยผมเพิ่งได้เมื่อกี้เลย <coughs> เพิ่งได้เมื่อกี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวทำการเปิดเลย ครับ ได้มาก็เปิดเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่จะ นำไปเก็บสะสมนะครับผมเปิดโชว์กันตรงนี้นะฮะ อ่ะ8ลุ้นสุดท้ายที่ผมได้มานะครับก็หมดแล้วนะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยด้วยนะครับ สร้างน้อยนะ มาเดี๋ยวลุยกัน8ลุ้นโอ้โห รุ่นนี้ก็ถือว่าผมว่าสวยจริงๆนะครับ ถ้าอันไหนคือสวยก็คือเราก็บอกตรงๆนะว่าสวยนะครับแล้วก็น่าสะสมนะครับ บางรุ่นก็สวยแต่ว่าจะดังไหมในอนาคตก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับ ถ้ารุ่นรวยทันใจนะครับก็จะเหมือนหลวงพ่อรวยนะครับก็ล้อหลวงพ่อรวยผมว่าไปได้ไกลนะครับยังไปได้ เหมือนรุ่นรวยพันล้านเนี้ยนะครับ นี่เป็นทีมงานที่ได้รับคุณภาพด้วยนะครับ ทีมงานได้รับ โอ้พระเขาสวยเลยอ่ะ พระเขาสวยเลยนะครับมีรุ่นรวยเงินล้านด้วยนะเดี๋ยวกำลังหาอยู่นะครับรวยเงินล้าน รวยเงินล้านแล้วก็ เสมาเลื่อนยศ รวยทันใจนั่นก็มีอีกนะฮะเลื่อนยศรวยทันใจ อันนี้รุ่นรวยทันใจมา เอารวยทันใจดีกว่านะครับแบบรวยฉับพลันอะ รวยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยนะครับรุ่นนี้ชื่อดีด้วยนะครับ <coughs> 8ลุ้น โอ้โหนี่ไปตอดเข้ามานะครับสุดท้ายแล้วนะครับจะได้เนื้ออะไรก็ไม่รู้ แกะโชว์กันตรงนี้เลยมาซูมให้ดูนะครับ ซูมกันให้เห็นเห็นนี่มาโอ้โหแกะยากนะเนี่ยต้องใช้มีดปะ ลองแกะดูก่อนนะครับ โอ้โหต้องใช้คัตเตอร์ฮะ มีกรรไกรตัดเล็บอยู่ นี่เลย มาได้แล้วได้แล้ว ก็อยากได้เนื้อดีๆก็ ต้องซื้อเอาเลยนะซื้อเนื้อเงินแต่ส่วนตัวผมชอบพวกทองแดงนะครับ ชอบแบบไม่ลงยาอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าได้เนื้อเงินแล้วฟุกนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะฮะสำหรับรุ่นแบบนี้นะครับเนื้ออะไรก็ได้นะครับเนื้ออะไรก็ได้ โอ้โหเนื้ออะไรเนี่ย ทองแดงหรือเปล่าโอ้โห เนื้ออะไรไม่รู้เลยเดี๋ยวไปดูใบรายการเดี๋ยวผมขึ้นใบรายการแล้วก็ขึ้นให้ดู โอ้ยสุดยอด ถ้าเป็นนวะนี่งานเข้าเลยนะครับ <coughs> ถ้าเป็นนวะนี่งานเข้าโอ้โหอันนี้หน้ากากทองทิพย์หรือ เลขนะครับ125นะนี่ โอ้โหเนื้อเหมือนนวะเลยนะครับ ไม่ใช่ทองแดงแน่นอนนะอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมไปดูใบรายการดีกว่านะฮะแบบนี้นะครับโอ้โห โอ้น่าจะเป็น เนื้อนวะแน่นอนนะครับเนื้อนวะแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับน่าจะเป็นหน้ากากชุบทอง น่าจะเป็นหน้ากากชุบทองโอ้โหหนึ่งรายการก็คุ้มแล้วนะฮะคุ้มจริงๆนะครับ เป็นงานลงยาขอบนะครับ ไม่ค่อยชัดเลยนะฮะเดี๋ยวนะ โอเคถือว่าคุ้มนะครับคุ้มนวะแน่นอนครับแบบนี้นะครับ ไปต่อมาได้แล้วหนึ่ง เฮงๆแล้วนะครับ <coughs> คุ้มแล้วสำหรับหนึ่งรุ่นนะฮะคุ้มแล้วนะครับ รุ่นนี้เนื้อเงินวิ่งกันโอ้โหราคา 7-8 พันเลยนะ เนื้อเงินนะ หน้ากากทองคำก็อีกราคานะครับ ถือว่าแพงมาก รุ่นนี้ก็ จัดว่าสร้างน้อยนะ เท่าเห็นในรายการคือยังไม่มากนะครับไม่มาก หลักหมื่นไม่ถึงหมื่นเหรียญนะ ไม่ถึงหมื่นเหรียญ เขาจะมีชุดนำฤกษ์ด้วยนะฮะชุดนำฤกษ์คือชุดทองคำนะครับมี โอ้โห อันปากก้าหรือเปล่า นี่หรืออาบเงินนะครับผมเคยได้อาบเงินครั้งหนึ่ง โอ้โห อาบเงินแน่นอนนะครับอย่างนี้อาบเงิน ไม่ค่อยชัดเลยนะฮะโอ้โหนะ อันนี้น่าจะเป็นอาบเงินนะครับ ผมเคยได้ครั้งหนึ่ง อาบเงิน หน้ากากทองทิพย์นะฮะ โอเคละนะครับขอดูตัวเลขก่อนนะฮะ ขอตัวเลขสวยๆแล้วกันนะครับ 300หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เลข300เลข300 300โอ้โหเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค เลข311ไม่ค่อยชัดนะ311อันนี้น่าจะเป็นอาบทองอาบเงินนะอาบเงินหน้ากากทองทิพย์ จมูกอะไรก็สมบูรณ์นะครับ จมูกสมบูรณ์มากๆโอเค รุ่นนี้ก็ จมูกหรือ เหรียญก็สวยนะครับ ไม่ค่อยมีตำหนินะบางรุ่นก็จมูกบี้เยอะแยะนะครับ โอเค ชุดหน้ากากสมบูรณ์นะครับได้แล้วนะครับอาบทออาบเงินนะครับอาบเงิน มาเหรียญที่3 8ลุ้น ก็เช่ามาก็ราคาไม่แพงนะ ไม่ถึงพันนะฮะลุ้นหนึ่ง บางรุ่นนี่ถ้าเป็นเสือ2ตะก่อนนะ2,200นะ ลุ้นหนึ่งนะฮะเสือ3ลุ้นละ1,500เสือ4นี่ก็เป็นพันนะฮะ รุ่นนี้ยังไม่แพงนะ ถ้าตระกูลเสือนี่แพงหมดเลยนะฮะ ตระกูลเสือนี่แพงมาเหรียญที่3นะครับ โอ้โหเอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้ว เนื้อเงินเถอะ เฮ้ย เนื้ออะไรนะครับ หน้ากากทองแดงนะครับหน้ากากทองแดง ขอดูตัวเลขก่อน267โอ้โหน่าจะเป็นอาบเงินเหมือนเดิมนะครับ อาบเงินหน้ากากทองแดงอุ้ยอันนี้สวย หน้ากากเหมือนหน้ากากนาคนะครับ สวยอันนี้สวยนะครับ อ่ะอาบเงิน แบบนี้ผมชอบผมไม่ชอบลงยาเยอะ นะครับไม่ชอบลงยาเยอะ ชอบแบบเหมือนแบบเป็นแนวแบบผู้ใหญ่หน่อยนะครับเพราะรุ่นพวกนี้ก็ถ้าลงยาเยอะก็เวลาไปใช้งานจริงก็ จะดูแบบสีสันเกินฮะ มาลุ้นที่4นะครับ ที่4ไป ก็ร่วมลุ้นกันนะฮะ ถือว่าได้ดูด้วยนะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างเนาะบางคนก็จะได้เนื้อสูงๆทองแดงนะครับลมดำ ทองแดงลมดำหน้ากากอันนี้น่าจะเป็นหน้ากากทองแดง ทองแดงผิวไฟนะครับ จมูกไม่บี้นะครับโอเคเลยถ้าจมูกไม่บี้ผมโอเคแล้วนะฮะ เลขนะครับ638นะครับ638โอ้โห โอเค นึกว่า168นะท่วมเลยนะครับเนื้อล่างๆแต่ว่าได้เลขสวยๆนี่ก็คุ้มนะครับ อยากได้เลขตัวเดียวบ้างนะฮะ ไปเหรียญที่5นะครับจะหมดแล้ว แต่ผมได้นวะแล้วผมว่าคุ้มแล้วนะรุ่นนี้ ได้นวะก็คุ้มแล้วนะฮะ ได้อีกเหรียญก็จะดีมาก เฮ้ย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  ผิวลุ้งๆอย่างนี้ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นผิวรุ้งเนาะ นึกว่าเป็นนวะอีกนะครับ อันนี้น่าจะเป็น346โอ้โหนึกว่า345อีกแล้วพลาดไปอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็นผิวรุ้งนะครับผิวรุ้งหน้ากากทองทิพย์ ผิวรุ้งหน้ากากทองทิพย์นะครับ ก็โอเคนะฮะ โอเค นะพอได้เก็บสะสมนะพอได้เก็บสะสม ไปต่อ ไปกันต่อ เหรียญที่6นะฮะเหรียญที่6ขอนวะหรือขอเนื้อเงินเขาตกหล่นสักเหรียญนะ จะเจอหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันบาก้านะเนี่ยใสๆอย่างเงี้ยนะฮะ อุ้ย อาบเงินอีกแล้วนะฮะ อาบเงินอาบเงินใช่ไหมน่าจะใช่นะครับอาบเงินโอ้โห นึกว่าอันปาก้านะครับ รุ่นนี้อันปาก้าลมซาตินแพงมากนะครับ ลมอุ้ยทำไมหน้ากากอัลปาก้าเขาเหมือนลมซาตินเลยนะดูชัดจังเลย โอ้โหอันนี้สวยนะครับ ตัวเลข406นะฮะ406อันนี้น่าจะเป็นอ๋อนี่อาบเงิน เฮ้ยอาบเงินแต่มีไส้ทองแดงนะ แปลกอ่ะ อันนี้อาบเงิน อันนี้อาบเงินอ้าว อ๋อนี่ก็อาบเงิน อ่ะอันนี้ก็อาบเงินแต่ว่าข้างในเป็นสีทอง อ๋อ อาบเงินจะไม่เหมือนกันนะดูนะ ด้านในจะมีทั้งสีทองและสีทองแดงนะครับนะต้องมีสองอย่าง ก็แปลกดีนะ ป่ะเหรียญที่7นะครับ เหรียญที่7มา โอ้โห น่าจะได้สัก ชนวน อยากได้เนื้อชนวนบ้างนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยเอาอีกแล้วนะครับอาบเงินอีกแล้วโอ้โหลงยานะครับมา อาบเงินได้ลงยานะครับโอ้อันนี้สวยนะครับ อันนี้จะเป็นอาบเงิน ลงยาขอบแดงซุ้มเขียวเอาละเอาละมาละหมดลงยามาแล้วนะครับแบบนี้ก็พอแล้วนะ อาบโอ้โหเลข93 93ใช้ได้ใช้ได้นี่ แบบนี้สวยนะครับแบบนี้สวยอาบเงินแบบนี้สวย นี่แบบนี้สวยมาก โอ้อันนี้เหมือนเนื้อเงินหน้ากากทองคำ คุ้มอันนี้ผมได้นะคุ้มสุดท้ายนะครับสุดท้ายมา8ลุ้น <coughs> สุดท้าย8ลุ้นสุดท้ายมา 8ลุ้นสุดท้าย ไป เฮ้ย เฮ้ย ลงยาอีกสักที เฮ้ย ดูขอบก่อน โอ้โห อาบเงินนะฮะ โอ้โห อาบเงินหน้าทองทิพย์ วันนี้อาบเงินเยอะมากนะครับ อาบเงินเยอะมาก 6 5 4 โอ้ย เรียงย้อนนะฮะ ย้อนกลับ 6 5 4 จมูกโด่งๆ อันนี้จะเป็น อาบเงินนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อาบเงินนะครับ อาบเงิน แต่ด้านในเนี่ยไส้ไม่เหมือนกัน ผมก็ยังแปลกใจเหมือนกัน นี่นะครับ น่าจะเอา อันนี้เนื้อทองแดงมาอาบเงิน อันนี้เนื้อทองทิพย์มาอาบเงินหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ก็แปลกดีนะครับ อ่ะ วันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ ได้2เหรียญนี้ก็คุ้มแล้ว จริงๆคุ้มทุกเหรียญแหละ เพราะเราเอามาสะสม นี่นะ 2เหรียญนี้ก็คุ้มแล้วนะฮะ นะทวนกันทีหนึ่ง นวะ อันนี้นวะแน่นอนนะครับ นวะแน่นอนให้คุ้มเลย อันนี้คุ้ม อันนี้ถือว่าคุ้มเลย นวะขอบเขียว โอ้โห นี่2เหรียญนี้นะครับ คุ้มเลย แบบนี้นะครับ เอาเก็บกันยาวๆนะฮะ เก็บกันยาวๆไปก่อน เพราะว่ารุ่นนี้ผมว่ามาแน่นอนนะครับ มาแน่นอน ในใจเลยรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเสมาเนี่ยคือไม่ใหญ่ไม่เล็ก แล้วก็ผมว่าดูแล้ว เนียนตานะฮะ ดูแล้วเนียนตาน่าสะสม เหรียญก็ค่อนข้างหนาด้วย แล้วก็ทำพระไม่ได้ลงยาเลอะเทอะอะไรนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ